ตัวนี้แหละคิดเงินหน่อยครับ
ได้จ้าตอนนี้มีโปรนะคะคุณลูกค้าถ้าโยนทิชชู่เข้าห่วงจะได้ส่วนลดนะคะ
โอ้ดีชึบ อ้าว โอ้ โอ้โห
ปี๊บ
เออ
ขอบคุณมากนะคะคุณลูกค้า
มือใหม่หัดขับจ้าติดตัวเบอเริ่มเพิ่มความสบายใจใครที่ตามมาข้างหลังก็ระวังกันด้วยนะจ๊ะ
อยากจะบอกว่ากูเห็นมาตั้งแต่สามกิโลแรกนะแม่มชัดยิ่งกว่าอนาคตรถกูที่ดูแล้วไม่น่าจะผ่อนต่ออีก
เมื่อนักข่าวถามน้องว่าชอบกีฬาอะไรน้องตอบได้โดนใจพี่มากเลยอะ
ชอบชอบกีฬาอะไร
ตอบเข้าไปเลยน้องให้ชื่นใจ
กีฬาสี
โอ้พ่อหนุ่มท่านนี้นะเขามีดีที่ทรงผม
ทำไมกูแทงไม่เคยลงเลยวะ
พี่ก็อยากจะกล้าถามนะสายตาพี่เหมือนมีอะไรบังอยู่บ้างไหม
เอามันก็แค่คลับคล้ายคลับคลาแต่ว่าน่าจะคิดไปเองอะน้องเอ้ย
เอาเวรแล้วแล้วกูจะอธิบายยังไงทำไมพี่ถึงไว้ผมทรงนี้ล่ะครับ
อ๋อพี่เอาไว้ใช้กับนาฬิกาหยุดเวลาน้อง
เอ้าไอ้สองนี่มันไอดอลกูนี่หว่า
อ้าวไอ้โหลปืนเหรอมีอะไร
บ่อยเฝ้าบ้านไม่ใช่เหรอโทรมาไหม
และและลูกค้า
ฮะ ไปรษณีย์เขามาส่งของ
มาไปแล้ว
เซ็นรับของไม่ได้หาปากกาไม่เจอเจอแต่ดินสอโอ้ เดี๋ยวมึงรอกูแป๊บกลับไปบ้านกูจะดินสอแทงตูดมึง
อ้าวแล้วลูกค้าจะกลับมาล้างหัวกี่โมงครับ
ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าคำว่าอร่อยที่สุดในสามโลกมันแปลว่าอย่างนี้
น้ำจิ้มมีหยังเนี่ย
อร่อยที่สุดในสามโล
โรคหยัง
โรคไตโรคเบาหวานโรคความดัน
โอ้ มาครบ
ม่วงหยังเนี่ย
ผมว่ากูนี่แหละ
เอามะม่วงเขา
เอาอยู่บ่
ว้าว
เอาอีผาบยำมึงถามมัน
ถามแล้วไม่เอาด้วย เอ๊ะไอ้ how to วิธีใส่ล้อก็จบมานานแล้วมันก็ต้องมีลืมกันบ้างนะเอาล่ะ ขั้นแรกยกล้อขึ้นมาเริ่มตั้งแต่ยกล้อยกล้อขึ้นมาแล้วไงต่ออ่ะอ่ะยกล้อยัดใส่ช่างอะ มันจะไหวไหมเนี่ยรถกูเนี่ย
อยู่กลางทุ่งหญ้าใต้ฟ้าสดใส มีแสงรำไรทำให้ป่าสวยขึ้นเยอะเลยล่ะไอ้หนูเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยผีบ้าผีบ้ารถไล่นะรถไล่เออไอไอเราก็เป็นคนดีซะด้วยโอ้โหช่วยหยุดไม่ได้ต้องหาอะไรมากันสักหน่อยเอออิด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 ก้อนอิดก้อนอิด เอาอิฐมาใส่ให้มันขมิบไว้อยู่กับที่นี่ เท่านี้แหละแค่นี้ก็เรียบร้อยปล่อยไว้เดี๋ยวมีอุบัติเหตุว้ายเวรแล้วเป็นคนดีทำไมมันยากจังวะใส่ละกู
ติดอะไรวะ
ส่งไม่ได้ก็ใส่เองละชุด อ้าว เดี๋ยวครับกรรมการแบบนี้นับแต้มไหมครับ ดูนะกูจำลองสถานการณ์กูคาดการณ์ไว้อย่างเงี้ยนะ เฮ้ยเหล้าขาวไม่ถูกปากอยากเหล้าสีนี่กูไม่ได้เมานะแค่เหล้าไม่เหมือนเดิมเติมได้อีกกูว่าอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยเจอลาบลอยจะเฮ้ยลาบจะลอยไปไหน
รวบเลยเฮ้ยตกลูกค้าได้หนึ่งตัวแล้วเว้ยวางเหยื่อล่อไว้รอตัวต่อไปวิธีนี้ใช้ได้เสมอ
ตรงนี้เขาทำโซนไว้ดูลี ดูความเตรียมพร้อมของพวกเขาสิ นี่ละไม่มีไม่เยี่ยมเลยนอกจากมึงจะก่อกองไฟลูกเสือ
เฮ้ยในวันที่ฉันนั้นสดใสเขาบอกว่าเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนไปได้ยังไงถ้าเกิดว่าไปตามทางมันก็จะเจอกับทางตันอ้าวยังไง มึงสร้างซอยนี้มาทำไมในเมื่อมึงจะเอา barrier มาขวาง <laughs> แล้วกูจะไปต่อตามทางยังไง <laughs> ไปต่อไม่ได้แล้วกู <laughs> ตัน เดี๋ยวกูเก็บใต้โต๊ะก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันหายอ้าวอ้าวนั่นนั่นนั่นอาการแม่มาได้ไง เพลงมาทีไรแล้วแม่เหมือนไฟช็อตทุกทีมันก็จะมีอยู่คนนึงอะนะที่แบบงานการไม่ทำมึงร่ายรำไว้ก่อนอะ นั่นมันแฮนด์มอไซค์หรือราวตากผ้าความฝันของพี่น่าจะอยากมี chopper แต่เจอครั้งแรกนี่กูคิดว่าอุลาอุตัง
มาเลยเพื่อนมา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 
ส่งต่อเลยเพื่อน
เอาเลยจัดไป
เดี๋ยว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 
สปีด
ไอ้หนุ่ม มึงคว้าผิดไหม
เฮ้ยอะไรมึงว่าอะไรใครคว้าผิดไม้อะไรเฮ้ยเจอเฮ้ยเอากูถอนมาทั้งเสาแม่งอยู่ใกล้เราพอดี
ติดไฟแดงเราต้องแบ่งปันอ่ะสงสารข้างหลังสงสัยจะได้กินแต่เพชรดีกรี
ใช่
อร่อยไหมพี่
อืม
กินอาหารคนมั่ง
เนี่ยเอออะไรอะหน้าตาพี่ผมฟ้องขนาดนั้นเลยเหรอน้อง
แหมน้องก็เพิ่งไปเป็นที่ปรึกษาด้านความรักมาเหมือนกันยังติดอาหารเม็ดอยู่เลยไปแล้วพี่เจอกัน
ยามที่กูเสพเกมกราฟิกเพื่อนกูมาติดกระมังซักผ้าสงสัยจะโดนเมียใช้จนขึ้นสมองแล้วมึง
การที่จะดูว่านั่นคือคุณมิสุรีตัวจริงหรือเปล่าต้องเอามาพิจารณาอยู่สองข้อข้อแรกคือกินจั่วเปล่ากับข้อสองคือใหญ่เปล่าหมายถึงชามันนะใหญ่เปล่า
เฮ้ยเพื่อนที่นี่ดีจังอะจะมาดูเขาวิ่งแข่งขันแต่จัดนิทรรศการว่าวให้ดูด้วยอะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมึงจะรอให้ว่าวลงกระบาลมึงหรือไงไปสิเอวิ่งสิเออยู่ทำไมล่ะเอ
ถ้าจะมาดูวิ่งแข่งแล้วก็ต้องมาดูหนูนี่เลยคอสเพย์เป็นสาวมาอยู่มาหมูสุเมะมาเหมือนตั้งแต่หน้ายันกลีบ
เอออะไรกีบกลีบอะไร
ก็กลีบเท้าไง
โอ้
เออชีวิตไรเดอร์กูต้องมาเจอกับออเดอร์อะไรวะเนี่ยส่งตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันถังแก๊สแล้วแบบนี้กูจะเลี้ยวยังไงวะ
ก็จับตรงนี้เป็นพวงมาลัยแทนได้ไหมอะเหมือนรถเก๋งอะ
เออ เลี้ยวเงี้ย
ได้ไหม
ไม่น่าจะไหวไม่ใช่พวงมาลัย power มันจะบ้าหรือไงอะ
งั้นงั้นเอาใหม่เอาเชือกมาร้อยใส่กับแฮนด์สองข้างทำเป็นพวงมาลัยจำเป็นเอาไหม
สรุปจะให้มันเป็นพวงมาลัยให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยเอาตั้งอย่างเงี้ยก็พอเลี้ยวได้อยู่อุ้ยกูหัวจะปวดปรึกษาผิดคน
เอ้ยเอ้ยทางโล่งขนาดนี้ที่หนึ่งมันจะไปไหนแล้วจ้าสาวเอ้ามึงมาจากไหนโอ้โหไอ้สลัดตีนกูไม่ขยับเลยเร็วเฮ้ย
อ๋อ ผู้ชายหล่ออยากได้พ่อพันธุ์กบน้ำลายไหล อุ้ยอยากจะชวนไปกินต้มแซ่บที่บ้านเหลือเกินอุ้ยหล่อเกินเต้นสะพริ้วอยากเอานิ้วจิ้มพุง
ในระหว่างที่ฉากละครกำลังดำเนินไปชาวบ้านก็ออกมาให้ความสนใจอย่างกับไทยมุงแล้วมันจะมีคุณคนหนึ่งเนี่ยเนี่ยไอตัวประกอบเนี่ย เต็มใจชี้หรือเปล่า <laughs> มันทำแบบขอไปทีมากเลยพี่ชี้ นี่แหละเขาเรียกวิธีนั่งท้าทายการตัดผมแบบใหม่ๆถ้าเกิดว่าหงายไปอาจจะได้ทรงใหม่มาก็ได้ใครจะไปรู้ได้ทรงใหม่ไหมไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือกูว่าได้นอนโรงพยาบาลแน่นอนถ้ามึงหงายขึ้นมาจริงๆอะนะ สวบสองสองสองห้าห้าห้าไม่ห้าก็หกหกหกโอ้ยสลดกูได้แค่หนึ่ง <laughs> กูจะบ้า รถติดต้องฝึกปราณใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้โปรดเถอะฮะคุณอากาศะ คนอื่นพกป่องออกซิเจนแม่ค้าแม่งเล่นล่อใบก้อนให้กูกูในสูตรมาตั้งแต่ตีนเขา หยุด อยากจะบอกบอสเหลือเกินเรื่องต่อเติมไม้กั้น อันแค่นี้ก็เอามากั้นกู ดูไม่กดก็ไม่ได้เดี๋ยวใบเตือนถามหาไม่เอาละใช้แค่นี้แหละตะมุตะมิดีปิด จ้า คนอื่นมีปืนเป็นอาวุธส่วนตัวกูอยู่ในชุดอุลตร้าแมนแข็งแรงดูดันเดี๋ยวต่อไปดูมนุษย์ถ้ำเฟสโตนแล้วก็แฮปปี้ทีเฟรนด้วย เฮ้ยไม่ได้ล่ะกฎหมายเขาว่าไว้ต้องปลอดภัยใส่หมวกเดี๋ยวขอรวบอันนี้ขึ้นมาดูสีเอออันนี้แหละใช้ได้เอาไปทำตามกฎจราจรพร้อมแล้วแหมลุงนี่เป็นคนดีมีวินัยนะปลอดภัยใส่หมวกก็ไม่ใช่หมวกเขาไหมล่ะลุง ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันแก๊งอะไรเนี่ยป้ากำลังปั่นชอบจะไปแข่งสามร้อยกิโลอะลูกขอต่อเหลือสามร้อยเมตรได้ไหมเป็นห่วงเหลือเกินนี่สิของจริงหม้อแรงดันสูงมึงสูงจนพุ่งขึ้นเพดานเลย โอ้โหตรงนี้สวยเนาะ นี่มันรถรุ่นอะไรอะมีไม้เสียบหลังเหมือนแท่งไอติมกันเลยเนาะเหรอขอแล้วอยากได้มั่งอะเขาแต่งอะไรกันอะน่ารักดีอะอย่าไปอยากได้อยากมีกับเขาเลยลูกทำไมอะเออขนาดเชื่อพ่อแล้วจะรุ่ง เออถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์คือกดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ และถ้าเกิดเวลาของทุกคนยังเหลือนี่ก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆของผมได้สำหรับวันนี้ขอไปส่งแก๊สต่อก่อน จะมองยังไงให้มันเป็นพวงมาลัยครับพี่โอ้โหน่าก็เอาเชือกมามัดตรงนี้เนี่ยเนี่ยทำเป็นพวงมาลัยได้อยู่ได้อยู่แถวบ้านผมนี่ได้อยู่นี่มันแปลว่าไม่ได้นะพี่นะ